สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสุขุทุนครับ อามื้อนี้ได้รับแนวทางจากอาจารย์สมชาย เลขลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับลาวพัฒนาเพิ่นกับเขาดีดีพี่น้องเขาทุกงวด นะครับบ่ได้ลงเพิ่นสิเทียพี่น้อง นะครับหรือว่าของอาจารย์ลาวีก็บ่ได้ลง นะครับหลายอาจารย์หลายๆท่านนะครับส่งเลขลาวเลขห้าน้อยมาให้ นะครับมันใส่เวลาหน่อยครับพี่น้องห้าน้อยก็มือเดียวลาวก็สองมือนะครับก็ บางเที่ยก็ได้ลงบางเที่ยก็บ่ได้ลงพี่น้องนะครับแอดก็ได้ลงแต่ส่วนมากจะลงเลขใหญ่แต่เลขใหญ่ก็ลงบ่ทันได้เบิดอยู่พี่น้องพี่น้องอาจารย์เป็นส่งมาให้ หลายๆคนนะครับหลายๆท่านหลายๆสำนักนะครับพร้อมกับเลขใหญ่ของอาจารย์สมชายมือวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนเลขข้างล่างเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับเอาเมื่อกี้น้องตุ้มตามมาโทรมาด่วนให้มาหาว่าฝันแล้วพี่น้อง นะครับแอดกาสิเดินทางซึ่งจะไปหาพอสมควรนะครับผีหน้านะครับปูหัวยองมาบอกเลขพี่น้องหกงวดซ้อนนะครับเนาะเอาจะไปเดินทางไปจากนั้นก็จะเดินทางไปเอาเงินไปให้หลวงปู่นะครับหรือว่าจะไปหาหลวงปู่อยู่ทางสารคามหลวงปู่เนี่ยนะครับติดตามโค้งสุดท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพร้อมกับเลขของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อหลายๆสำนักพี่น้องยังบ่ทันติดตามนะครับเอามือนี้ถือโอกาสลงลาวพัฒนาเว้าโดนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่มีหลักฐานเก่าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันมีแต่ของใหม่นะครับมาใหม่สำหรับเลขลาวพัฒนาของนะครับเซียนสมชายพี่น้องทางจังหวัดอ่ากาฬสินธุ์นะครับเข่าดีเป็นตนาให้กันพี่น้องแต่ก็บ่ได้ลงให้เพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับงวดที่ก่อนๆที่เพื่อนลงให้เอามาให้แล้วก็เข่าที่หกศูนย์ศูนย์หกเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหมายเลขโทรของอาจารย์สมชายพี่น้องนะครับศูนย์หกศูนย์หก ศูนย์หกสาม หกเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้องนะครับของอาจารย์สมชายหรือว่าเซียนสมชายนะครับมือนี้ปล่อยลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเอาคลิปสั้นๆพี่น้องนะครับจากแปดหน้าที่นะครับบ่ถึงสิบนาทีดอกพี่น้องลงคลิปสั้นๆให้พี่น้องแฟนช่องได้ไปจับจองซื้อกัน นะครับมักพระจัดพี่น้องขัดไปผ่านได้พี่น้องเด้อ นะครับช่องทางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องนะครับทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมน้ำกันพี่น้องมากก็ค่อยไปจับจองสำหรับลาวพัฒนามือวันที่ยี่สิบสามคือมือนี่พี่น้องช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งเลยพี่น้องเด้อนะครับขอพี่น้องสุขๆมันๆสุขุสุขคนสำหรับ เอฟ ซี ของทวีคนเดิมที่เขามาติดตามรับชมรับฟังให้มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องนะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนะครับเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายสุขุสุขคนพี่น้องนะครับเว้าลายใจห้างพี่น้องก็จะรอเบิ่งเลขลาวพัฒนาของอาจารย์สมชายนะครับถ่ายถ้ำอยู่หน้าวัดนะครับในบริเวณวัดสามัคคีชัยหรือทางบ้านแอดละพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องนี่ก็คือ เลขของอาจารย์สมชาย นะครับหรือว่าเซียนสมชายทาง กาฬสินธุ์พี่น้องสำหรับลาวพัฒนาของเพื่อนได้พี่น้องเด้อ นะครับ เอาเพื่อนให้มาที่สี่เจ็ด นะครับเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้าห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าพี่น้อง นะครับหกชุดหกหางได้พี่น้องเด้อนี่คือลาวพัฒนาของเซียนสมชายพี่น้องทางจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับสำหรับลาวพัฒนาเพิ่นเข่าดีพี่น้องนะครับขังก้อนๆเพิ่นเอาว่าให้แอดลงกับเขาที่หกศูนย์ตรงๆนะครับงวดนี้เพิ่นฟันที่สี่กับห้าพี่น้องตัววิ่งของเพิ่นได้พี่น้องเด้อแล้วหมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์สมชายหรือว่าเซียนสมชายก็ศูนย์หกสาม หกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้องนะครับพี่น้องโทรหาเพิ่นได้เลยพี่น้องเด้อนี่คือลาวพัฒนาพี่น้องสนใจลาวพัฒนาโทรหาเซียนสมชายได้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับศูนย์หกศูนย์หกสามหกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์พี่น้องนะครับเอาวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบ อ่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับจัดให้พี่ให้น้องสู่กูสุคนพี่น้องมักก็ค่อยไปจับจองหาซื้อได้พี่น้องเด้อสำหรับลาวพัฒนาของเซียนสมชายมือนี่ลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน นะครับหลังจากนั้นก็จะลงเลข อ่าข้างล่างของเซียนสมชายได้พี่น้องเด้อเพิ่นส่งมาพร้อมกันนะครับพร้อมกับเลขล่างงวดที่ผ่านมาเพิ่นส่งให้เลขล่างก็คือสี่เก้าเก้าสี่ออกที่สี่หก หกสี่พี่น้องถือว่าถือพี่น้องเพราะว่าเก้ากับหกเป็นตัวเดียวกัน นะครับพี่น้องติดตามเบิ่งหลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับเซียนสมชายปล่อยเลขข้างล่างมาเป็นที่เรียบร้อยได้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือเลขลาวพัฒนาของเซียนสมชายงวดประจำที่ยี่สิบสามเดือนสิบหกหกพี่น้องคือมือนี้แหละพี่น้อง นะครับมีเวลาฮอดสองทุ่มครึ่ง นะครับให้พี่น้องไปจับจองซื้อกัน มักคอยไปจัดไปหากันได้พี่น้อง นะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี เรียกร้องมาหลายว่าลงลาวพัฒนาให้แน่ นะครับลงให้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นะครับนี่คือลาวพัฒนา ฝากพี่น้องสุขุสุขคน นะครับเนาะ บรรยากาศช่วงยามเช้าพี่น้อง ลมบ่อยๆแล้วพี่น้องเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้อง ทางบ้านแอดหนาวแล้วพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว ประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องสู่ขู่ทุกคนผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปลาวพัฒนาจะได้ไปติดตามเลขวันที่หนึ่งพฤศจิกายนของเซียนสมชายนะครับสำหรับเลขล่างเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก้อนๆก็เพิ่นให้ฟันที่ศูนย์สองเข่าที่ศูนย์สองพี่น้องเต็มๆเนาะครับเนาะสำหรับเลขข้างล่างนะครับงวดล่าสุดเพิ่นฟันที่สี่ สี่เก้าเก้าสี่นะครับเข่าที่สี่หกนะครับเก้ากับหกเป็นตัวเดียวถือว่าเข่าถือว่าหมานพี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นที่ฟันตัวใดเพิ่นที่เค้งตัวใดให้พี่น้องไปติดตามเบิ่งติดตามชมน้ำกันได้พี่น้องเด้อนะครับท้ายคลิปแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาชมน้ำกันก่อนที่จบคลิปนะครับสำหรับเซียนสมชายลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเซียนสมชายลาวพัฒนาพี่น้องนะครับถ่ายคลิปแล้วจะได้จบคลิปแล้วให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นำกันเฮ็ดคลิปสั้นๆพี่น้องจากแปดนาทีนะครับจากแปดนาทีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดบ่ยาวนะครับเวลาก็เบิ่งฮอดแค่สองทุ่มครึ่งนะครับมื้อนี้เลขออกสำหรับลาวพัฒนาให้พี่น้องไปจับจองหาซื้อกันพี่น้องมักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้องผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันนะครับว่าเลขสิออกตัวใดพี่น้องเนาะเอาลาวพัฒนาจัดให้พี่ให้น้องสำหรับผู้รับมักเล่าได้พี่น้องเด้อมาเป็นทีเรียบร้อยสำหรับปิดซี่สีเรียกร้องเลขลาวพัฒนาของเซียนสมชายนะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเป็นที่เรียบร้อยมักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้องบ่มักเบิ่งเพื่อความสุขให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงแค่นั้นก็พอถ่ายทำบรรยากาศอยู่ไทยในบริเวณวัดสามัคคีชัยของวัดของหลวงปู่พี่น้องนะครับอยู่ทางบ้านแอดนะครับบ้านแอดก็อยู่ติดวัดพี่น้องย่างมากก็ฮอดวัดปาบโลดพี่น้องเก้าหนึ่งสองเก้านะครับเนาะเอาขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองได้พี่น้องเด้อนะครับหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้องนะครับสุขๆมันๆสู้คู่ทุกคนพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิงที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแค่ทุกกำลังแรงใจขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทางกรุงเทพทางกรุงไทยทางสกลนครขอบพระคุณทางขอบพระคุณ เอฟ ซี ทางสระแก้วทางนครปฐมสกลนครทางมุกดาหารหรือว่าทางสารคามทางขอนแก่นนะครับทุกสารทิศนะครับที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมรับฟังขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ